สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
แอดชัยใช่ไหมแอดชัยก็เป็นแผลเยอะ ไม่แน่ใจนะว่าช่วงก่อนที่แกเป็นแผลเนี่ยแกได้ไปเดินสวนมันไหมเพราะตรงสวนมันนี่เขาฉีดยาฆ่าหญ้า นะ ก็ไม่รู้ว่ามีแผลยุงกัดอะไรกัดแล้วแกไปอยู่ตรงต้นมันหรือเปล่านะมันอาจจะเข้าแผลก็ได้เพราะว่ายาพวกนี้เนี่ย มันฝนตกด้วยไงนะ มันอาจจะเข้าแผลได้ง่ายแผลก็เลยอักเสบตรงนี้นะเพราะว่าลุงก็เคยเป็นแผลแล้วก็ไปเดินผ่านที่เขาฆ่าหญ้าใช่ไหมที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ แล้วมันก็เชื้อ ของยาฤทธิ์ของยามันก็โดนแผลมันก็เข้าไปในแผลเพราะฉะนั้นแผลจะนานหายมากนะ แผลจะนานหายมาก ก็กำลังคิดอยู่ว่าแอดชัยนี่เป็นนานกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าเขาเพิ่งอะไรอะพ่นยาไปใช่ไหมเขาเพิ่งพ่นยาไปแล้วก็ไปเดินฝ่าเดินผ่านหรือเปล่านะแผลไปโดนเชื้อโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้พักผ่อนนะแอดชัยพักผ่อนก่อน พักห้ามทำงานหนักอะไรหนักแล้ว พักผ่อนเลย เดี๋ยวให้สาวมนทำแทนแล้วกันนะฉาบปูนฉาบอะไรก็สาวมนก็ทำแล้วก็แอดชัยก็มาถ่ายคลิป รอ แอดชัยขาแพลง เอ็นฉีกด้วยค่ะป้าอ้าว ไปขาแพลงตอนไหนเนี่ย ขาแพลงใช่ไหม เว้ยขาแพลงก็ไม่บอกกันไม่อะไรกันก็ทำงานบั่มบึ้มบั่มเลย เอ็นฉีกห้ามเดินนั่นไง ให้สาวมนทำไงก็เปลี่ยนหน้าที่กัน แอดชัยก็ไปแต่งหน้าแต่งหน้ามาตอนเช้าก็มานั่งถ่ายคลิปนะ สาวมนก็มาฉาบปูนฉาบอะไรแทน <laughs> ก็หายไวๆแล้วกันนะต้องรักษาสุขภาพตัวเองก่อนห้ามเดินนะ แสดงว่าเจ็บอยู่แต่อดทนใช่ไหม เจ็บอยู่แต่ไม่พูด นะพอไม่พูดปั๊บอาการมันก็เลยเยอะเลยนะ นั่นแหละนั่นแหละ ดามเท้าเลยใช่ไหม จากจุดเล็กๆนะ พอไม่พูดปั๊บนี่มันกลายเป็นใหญ่เลยกลายเป็นเยอะเลยได้พักยาวเลยคราวนี้
ป้าบูหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า เป็นเรื่องน่าประหลาดแต่ก่อนฉลาดพูดแต่หลังๆนี้พลาดมากไม่รู้ใครเป็นคนชี้แนะ อย่างเรื่องอาการบาดเจ็บของแอดชัยนี่แต่นางพาม เรื่องแผลเรื่องยาคายาไร่มันข้างๆแสดงว่าแต่ไม่ติดตามดูแลเอาใจใส่คนของตนเลย ว่าอยู่ดีมีแหงอย่างไรหรือไม่ ซึ่งสะท้อนความไม่มีน้ำใจ ไม่สนใจคนอื่น นอกจากผลประโยชน์ที่จะได้รับ เราจะพอมองออกจากการที่ไม่เคยเห็นว่ามีการจัดอาหารเลี้ยงทีมช่าง ที่ออกมาจากกระเป๋าแตนโดยมากแตนรอ FC สั่งอาหารเลี้ยงทุกคนรวมทั้งแตนด้วย อะไรเล็กๆเหล่านี้แหละที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับการอยู่ร่วมกันหาประโยชน์ร่วมกันขนาดมี FC เม้นบอกว่าขาแพงเอ็นฉีกขาดแตนยังพยายามโบยว่าเป็นความผิดของแอดชัยที่เจ็บขาแต่ฝืนไว้ไม่บอกใครเลยเป็นหนัก โอ้ยแตนวันๆนอกจากคอยเฝ้าหึงผัว ตาบั่นทอดแต่ไข่ดาวให้ลูกกินแล้วแตนอยู่ตรงไหน ไม่มีเวลารับข่าวสารดูแล ให้สมกับเป็นแม่หัวเรือใหญ่ ของชัยพลเลย แอดชัยสะดุดตอนเช้าแล้วไปทำช่วยชัยพล แล้วไปตกหลุมเหยียบอะไรบางอย่างแล้วดินมันก็ยุบลงช่วงที่เก็บทำความสะอาดคืนพื้นที่นั่นแหละ ถึงชัยจะออกมาปกป้องนายทั้งสองว่าเกิดจากความประมาทของตนขณะถ่ายคลิปไม่เกี่ยวกับงานแต่อีฉันมองว่าความพยายามของแตนจะตำหนิแอดชัยว่าปากหนักจนกลายเป็นเรื่องใหญ่นั่นมันคือความแรงน้ำใจ โดยเฉพาะตรงจุดที่แตนคล้ายจะติดตลกว่าให้เมียแอดชัยมาทำแทนแล้วแอดชัยไปแต่งหน้าแต่งตาสวยๆถ่ายคลิปแทนเมีย จากความเป็นคนช่างจิกของแตน อีฉันมองว่าฟังไม่รื่นหูเลย เหมือนจะตำหนิว่าไม่ได้ช่วยงาน มีหลายคนโดนแตนจิกเอาแบบนี้แหละ อย่างพอระวันพอเจ็บทำไม่ไหว เพื่อน YouTube ก็ซุบซิบ พอจะทำแตนก็หิวใส่ เหมือนว่าอย่าไปฝืนหาเรื่องให้เจ็บตัว ตอนนี้พี่ระวันไม่ไปดงดอกแล้ว น่าจะเป็นเพราะลำบากใจ อากาศรอบดงดอกหรือรอบกกอกที่มีพลแตนอยู่ดูจะเป็นพิษ หายใจเข้าออกลำบาก มาจากขี้ข้าขึ้นมาเป็นนายแต่ยังไม่ลืมนิสัยขี้ข้า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ผู้หญิงคนนี้แล้งน้ำใจ เอาแต่ได้ส่วนตน ยูทูบเบอร์ข้างไข่ จะทนรองมือรองตีนมันทำไม ประเทศสยามเลิกทาสนานแล้วเด้อ โทษชาวบ้านเหมือนเคย ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า อีฉันรู้สึกตกใจกับสีหน้าที่เบื่อหน่ายของแต๋นเมื่อมี FC ถามถึงเรื่องแอดชัยแทนที่จะดูตกอกตกใจห่วงใย จริงค่ะคนนี้ ข้างเข็มข้างไข่ถวายหัวสุดๆยังไม่ดูดำดูดีแล้วพวกแถวหลังเกิดอยากเอาหน้าจนพลาดพิกลพิการมันมีไล่ส่งเหรอโทษฐานทำตัวเองฮ่าฮ่าฮ่า ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า คือถ้าไม่รู้จริงๆน่าจะถามว่าอ้าวพี่ชัยเป็นอะไร แต่นี่เหมือนรู้ แล้วเช้านี้ชัยชาแนลเลยต้องรีบออกมาพูดว่าผมประมาทเองเดินถ่ายคลิปไม่ได้ดู คนเรากินอิ่ม คนเราได้กินแค่อิ่มท้อง ยัดหาลงไปก็อ้วกออกทางปาก กินมากก็โรคภัยไข้เจ็บถามหา อยู่บนโลกได้เกิน60ก็ถือว่าที่เหลือคือกำไร ตายไปก็ไปแค่ตัวเองคนเดียวทรัพย์สมบัติเขาเผาให้ก็เป็นเพียงเถ้าถ่านไม่เห็นมีใครมาบอกได้ว่าบนสวรรค์ชั้นฟ้านั้นมีจริงกันสักคน ทุกสิ่งทุกอย่างก็แค่มโนล้วนๆแต่ความดีความงามบนโลกใบนี้ต่างหากที่มีคนรู้เห็นและก็ยกย่องได้ คนอื่นๆเขาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ได้ อยู่ดีกินดีแล้ว ก็ช่วยยกระดับจิตใจของตัวเองให้มันมีคุณภาพบ้างเถอะ เราไปดูคลิปแต่ละช่องโอ้ยช่วยกันรักษา แบบโบราณมากประคบด้วยสมุนไพรวาซาน พาเขาไปหาหมอไปโน่นไปเอ็กซเรย์ดูข้อเท้า ขาพลิกขาแพงแบบไหนรักษาอย่างไรก็แล้วแต่หมอเขาโน่น อีกคนที่ดงดอกนั่นก็อาจจะติดเชื้อ ระวังนะรักษาไม่ทันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะนั่น คิดจะเป็นนายคนมันต้องใจถึงใจกว้างเป็นแม่น้ำโน่น มันต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณควบคู่กันไป เวรกรรมที่สนับสนุนคนที่กระทำกับเด็กได้รับทุกคน